Good morning สวัสดีค่ะทุกคน <coughs> เป็นยังไงบ้างคะเมื่อคืนนี้ ถ้าใครที่ follow buy ตามที่โค้ชส่งราคาให้นะคะ ก็คาดการณ์ว่าจะได้กำไรกำไรอยู่นะนะคะ เพราะว่ากราฟเนี่ยลงมานะคะ ลงมารับอยู่ที่ 4973 4967 นะคะ 4973 ก็มาตอนนี้ก็ขึ้นไป 3,900 จุดกับ 4,000 จุดแล้วถูกไหมเออ แล้วถ้าเกิดว่านะคะ ถ้าเกิดว่ากราฟนะคะ เลือกที่จะเบรกเนาะเลือกที่จะเบรก5,021 นะคะ ถึง นะคะถึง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 5,046 47หรือว่า5,050นะคะ แน่นอนเลยว่ากราฟเลือกที่จะไปต่อนะคะกราฟเลือกที่จะไปต่อเพราะฉะนั้นเวลาที่กราฟเบรกแล้วนะคะ retest กลับมาปุ๊บเนี่ย follow ทิศทางเดียวคือ buy ค่ะนะคะนะคะเพราะว่ากราฟจะขึ้นไปที่นู่นเลยนะคะ5,102 5,124หรือ 5,225หรือ 5,252เลยทีเดียวนะคะ โอ้โค้ชต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่าเสียงแหบช่วงนี้นะคะ <coughs> หวัด <laughs> เมื่อวานนี้ไม่ได้เปิดห้องเลยเพราะว่า ไปต่างจังหวัดนะคะไปรับคุณแม่นะอะเดี๋ยวถ้าเกิดว่ากราฟ retest กลับมานะคะ ราคาที่เราจะสามารถเปิด buy ได้ก็จะมีเอ่อราคาแถวแถวนี้เลยนะคะ5,000นะคะนะคะแถวแถว4988หรือไม่ก็49 เอ่อ80อะไรตรงเนี้ยค่ะนะคะก็คือโซนนี้ก็คือต้องต้องเปิดเปิดเปิดขึ้นไปแล้วเก็บก่อนนะคะจนกระทั่งเขาชัดเจนว่าเขาเลือกข้างแล้วนะคะเขาเบรก เบรกที่ 5,021 นะคะหรือ 5,050 retest กลับมาก็บินต่อเลยนะจ๊ะแต่ถ้า <coughs> กราฟบอกว่าไม่ฉันขอตั้งลำอีกนิดนึงนะคะขอตั้งลำอีกหน่อยนะคะเขาก็จะเบรกข้างล่างค่ะนะคะการเบรกข้างล่างก็คือต้องเบรก4959 นะเบรก4959 ลงมาเปรี้ยง retest กลับไปลงต่อเลยนะคะก็มาตั้งลำแถวแถว4922 4912 4910 หรือว่า 49 เอ่อ97 4882 ตรงนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ถ้าเกิดว่าเขาเบรกนะเขาเบรกเปี้ยงลงมาแล้ว retest อ่อยๆนะคะ ให้เรามาตั้งรับข้างล่างได้เลยนะคะ เพราะว่ากราฟอาจจะย่ออีกนิดหนึ่งเพื่อที่จะเดินทางให้ไกลกว่าเดิมนั่นเองนะคะ โอเค แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ในมุมมองของโค้ชคือโค้ช follow buy นะ ถ้าเกิดว่าดูจาก M1 M5 อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ แล้วถ้าไปดูในเรื่องของ M15 ใช่ไหม M15 M15 อะก็ต้องรอนะคะ M15 ก็รอเหมือนกันรอให้เขาเบรกเนาะถ้าเบรกได้ปุ๊บก็ขึ้นเลยเนาะขึ้นเลยเพราะว่าโครงสร้างก็ใหญ่อยู่นะโครงสร้างก็โอเคอะก็คือชัดเจนนะคะถ้าดูที่ M15 นะคะอืดูที่ M15 นะก็นอกจากตรงนี้แล้วนะคะเขาก็คือถ้าเบรกข้างบนมันส่งเสริมกันไง ตรงนี้ก็จะเป็นcup handle เนาะ cup handle แล้วก็ทั้งตรงนี้ก็คือ semi หรือว่า contracting นะ symmetrical triangle หรือว่า contracting ที่ก็ถ้าเขาเลือกข้างบนนะคะ ก็ไป take กันที่ high เก่าไปเลยนะ โอเคสำหรับ M15 เราก็ดูกันใหญ่โตเนาะมันเป็นอะไรที่แบบว่าเวลาลงมันลงแป๊บเดียวเวลาขึ้นมันอาจจะขึ้นลำบากนะเออแต่ถ้าเกิดว่าเขาจะเลือกข้างล่างนะเขาก็อย่างที่บอกนะ มันต้องเบรกให้ได้นะเบรกปึ้ง retest กลับมาที่เก่านู่นเลย 4,800เนี่ยเท่า low เนี้ยนะคะเท่า low นี้เลยนะใกล้ๆ low นี้เลย ถ้าเขาจะเลือกข้างล่างก็เดี๋ยวค่อยกลับขึ้นไปใหม่นะคะอะไรแบบนั้นเนาะโอเคค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากการวิเคราะห์ไว้ประมาณเท่านี้เนาะแล้วเจอกันคืนนี้1 ทุ่มนะคะเหมือนเดิมนะคะ เพิ่มเติมก็คือว่าเราเก็บกำไรด้วยความเข้าใจกราฟมากขึ้นนั่นเองนะคะสำหรับคลิปนี้โค้ชฝากมุมมองนะคะ ไว้แค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์กดใจกดแชร์ให้โค้ชด้วยนะ สวัสดีค่ะ